กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุมองสุแก่พ้อกันคือเก่ากับผู้ข้าเซียงอึ่งเผาปากไฟทางช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel และเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย พาพี่พาน้องอยู่อำเภอด่านซ้ายต่อจากคลิปที่แล้วครับผมในพิธีเลี้ยงห่อน้อยของชาวอำเภอด่านซ้าย การเลี้ยงห่อของด่านซ้ายสิมีอยู่สองมื้อมื้อหนึ่งมื้อแรกเป็นเลี้ยงห่อหลวง มื้อที่สองเป็นเลี้ยงห่อน้อย มื้อนี้เป็นเลี้ยงห่อน้อย เลี้ยงห่อน้อยนี่สิผู้ทำพิธีสิเป็นเจ้าพ่อกวนผู้เดียวครับผม คือเป็นตัวแทนของฝ่ายขวาหรือว่าฝ่ายอโยธยา แต่คันห่อหลวงนี้สิมีทั้งเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียมนะครับผม เจ้าพ่อกวนก็สิเป็นร่างทรงของเจ้าทางอโยธยา ก็สิมีเจ้าแสนเมือง เจ้าเมืองวัง เจ้า องค์ไทย แล้วเพิ่นก็สิส่งเจ้าองค์หลวงพร้อมนะครับผม ส่วนเจ้าแม่นางเทียมที่ส่งของฝ่ายซ้าย ฝ่ายซ้ายก็สิมีเจ้าเมืองกลาง เจ้านางน้อย นางสนมต่างๆ เจ้านางจวง เจ้านางจัน เจ้านางเข้าเป็นต้นนะครับผม อันนี้คือฝ่ายฝ่ายเจ้าแม่นางเทียมฝ่ายซ้ายนะครับ แต่มื้อนี้ห่อน้อยสิเป็นการเลี้ยงห่อหลวง โอ้ อันเป็นการเลี้ยงของฝ่ายขวา คือฝ่ายของอโยธยานะครับผม เจ้าพ่อกวนสิทำหน้าที่ในการมื้อนี้สิเป็นการส่งของเจ้าพ่อแสนเมือง เจ้าแสนเมือง แล้วก็เจ้าเมือง แล้วก็เจ้าเมืองวังนะครับผม เจ้าเมืองวังนี่คันแม่นการปกครองของอยุธยาแต่ก่อนก็สิเป็นเวียงวังคังนานะเนาะ คิดว่าเจ้าเมืองวังน่าสิเป็นตำแหน่งสำคัญในในจตุสดมน่าสิเป็นน่าสิเป็นตำแหน่งวังนะนะถ้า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 ถ่ายบ่ผิดนะครับผม อันนี้เป็นขั้นการคาดการณ์ เอ่อเส้นต่างๆเส้นของฝ่ายฝ่ายขวาหรือฝ่ายของเจ้าพ่อกวนนี่สิมีอยู่สิบแสนเส้นของฝ่ายซ้ายเจ้าแม่นางเทียมสิมีอยู่เก้าแสนเก้าคนนะครับผม อันนี้สิมีเส้นครบสิบคนสิเป็นผู้พาทำพิธีนะเพิ่นก็สิเอ่อขึ้นขันขายเอาขายไปถวายห่อน้อย แล้วก็สิอัญเชิญดวงวิญญาณของเจ้า เจ้าแสนเมืองนะครับผมมามามาประทับร่างของเจ้าพ่อกวนนะครับผมเทื่อแรกแล้วก็สิเป็นมีการเปลี่ยนเครื่องส่งให้นะครับผมส่งเจ้าแสนเมืองบัดนี้พอแต่เพิ่นมาแล้วลูกบ้านหลานเมืองเส้นต่างๆก็สิทำการคารวะคารวะเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิผูกแขนให้นะครับผมหลังจากนั้นก็เพิ่นก็สิส่งต่อเป็นการเชิญวิญญาณเส้นต่างๆก็สิเชิญแต่งขายอีกรอบหนึ่งเชิญวิญญาณของ เอ่อเจ้าเมืองวังมาประทับร่างทรงเจ้าพ่อกวนนะครับผมแล้วก็เพิ่นก็สิคล้ายๆกันก็สิมีผูกแขนลูกบ้านล้านเมืองเพิ่นสิลงบอกลงลงซ่อนนะครับเจ้านายชั้นสูงนี่สิลงบอกลงซ่อนสิบ่ได้ลงลิ้นลงมวนคือจังคือจัง เอ่อเจ้าทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็ ตัวสื่อวิญญาณตัว สื่อสารระหว่างวิญญาณตัวเรียกวิญญาณนี้ใช้พังหาดจะมีลักษณะคล้ายๆค้องแต่ว่าบ่มีตุ่มคือค้องพังหาดนี่เกิดก่อนค้องดิค้องค้องนี่มาเกิดทีหลังครับผมบัดทีนี้ อันแม่นเจ้าต่างๆนี่เพิ่นก็สิใช้เสียงแคนเสียงแคนแดนสวรรค์เป็นตัวสื่อสารระยะระหว่างโลกวิญญาณแต่นี้สิใช้พังหาดนะครับผมมาไปเบิ่งพิธีนำกันครับผมบ่เว้าหลายใหญ่ห่างไปเบิ่งพิธีเอาเป็นพิธีที่คน ได้เห็นนี่น้อยมากนะครับผมไปดูด้วยกันครับผม
เอาครับวันนี้พร้อมพับกับกันม่วนเท่านึงครับก็ เจ้านายลงมาห้าเฮาแล้วคือเจ้าเมืองวังเพิ่นแล้วลงกินดีกินเลี้ยงเฮานะครับก็พร้อมพับกับกันคารวะเพิ่นเด้อครับ